ป้าเพชรจะเน้นปลาร้าหน่อยนะ จะได้ข้นๆค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ อร่อยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันนะคะ เข้ากันมากเลย อันนี้ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร Petssy Coffee you never drink alone. Cheers สวัสดีค่ะ แฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพชรจะพามาทำนะคะ แกงเปอะนะคะ แกงเปอะเห็ดหอมสดนะคะ ใส่กระเจี๊ยบอ่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็ดหอมสดก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นชิ้นเตรียมไว้เลยนะคะ ถ้าในกรณีเห็ดดอกใหญ่นะคะ แฟนทางบ้าน กระเจี๊ยบด้วยนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดรอเลยนะคะ ก็นี่ค่ะพริกแกงของเรานะคะ ก็จะมีพริกนะคะ มีพริก มีหอมแดงนะคะ ป้าพิซี่ใส่นั่นด้วยค่ะ อ่า อะไรนะ ข้าวเหนียวแช่ค่ะ จะได้น้ำจะได้ข้นๆค่ะ แฟนทางบ้าน เอาลงไปละลายเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำยะนางเดือดนะคะ แฟนทางบ้าน เพราะว่าเวลาเดือดเวลาเราเอาลงไปเนี้ยเขาจะจับกันเป็นก้อนค่ะ นี่ต้องอย่างนี้เลยนะคะ ลูกโดดก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เห็ดเขาจะสุกง่ายนะคะ เห็ดหอมสดเนี่ยค่ะ ด้วยเห็ดเลยค่ะ เห็ดหอมสดของเราใส่ลงไปเลยค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ ป้าพี่ซี่ไปได้มาจากแมคโครค่ะ ตามด้วยกระเจี๊ยบอ่อนเลยค่ะ ทำง่ายค่ะ แฟนทางบ้านทำไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ หลังจากต้มมาสักพักแล้วนะคะ คิดว่าเห็ดเราก็น่าจะสุกแล้วนะคะ แฟนทางบ้านนี้ก็ปรุงรสเลยนะคะ ด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลา ผงนัวผงปรุงรสนะคะ แฟนทางบ้านปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ชอบรสชาติไหนจัดไปเลยนะคะ ใครจะตัดน้ำตาลสักนิดก็ได้นะคะ เอาที่ชอบเลยค่ะ ป้าเพชรจะเน้นปลาร้าหน่อยนะ จะได้ข้นๆค่ะ เหนียวดีมากเลยค่ะ ก็หลังจากปรุงรสชาติได้ที่แล้วนะคะ แฟนทางบ้านก็นี่ค่ะ ตามด้วยใบแมงลักนะคะ ใครมีชะอมนี่จะดีมากเลยนะคะ ป้าเพชรซี่โอ้โหลืมค่ะ นี่แหละค่ะต้นหอมนะคะ ถ้ามีชะอมนี่โอ้โห เลิศเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แฟนทางบ้าน เรียบร้อยค่ะ ก็กินกับตำแจ่วของเรานะคะ นี่ค่ะ แกงเปิดเห็ดหอมสดของเรานะคะ ใส่ลูกกระเจี๊ยบนะคะ สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเปอะเห็ดหอมสดนะคะ ใส่เนี่ยค่ะ กระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบอ่อนเลยนะคะป้าเพชซี่ไปได้มานะคะ ก็มีแจ่วด้วยนะคะ เป็นแจ่วพริกสดนะคะป้าเพชซี่ก็ตำใส่หอมหอมแดงนะคะ กระเทียมพริกสดนะคะ แล้วก็ข่าอ่อน ชอบมากค่ะ ก็นี่ค่ะ มีปลาช่อนแดดเดียวด้วยนะคะ เพิ่งจะทอดไปเมื่อกี้นี่เองนะคะ น่ากินมาก แล้วก็ผักของเรานะคะ วันนี้นะคะก็มีโอ้โหผักกระโดนนะคะเนี่ยค่ะ baby carrot นะคะ radish นะคะ นางจะขึ้นโต๊ะบ่อยมากนะคะ เพราะว่าเพราะว่าชอบนะคะ แล้วก็ มีพริกหวานนะคะ ก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อะไรนะ หัวไชเท้านะคะ ก็เดี๋ยวเราสองเออเดี๋ยวเราสองคนเดี๋ยวก็ขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะแฟนทางบ้าน ก็แล้วถ้าใครสนใจนะคะ กาแฟ Petssy Coffee นะคะ ตอนนี้เราก็มีโปรนะคะสี่กล่องนะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งเลยนะคะ และอีกหนึ่งโปรนะคะก็คือ ซื้อห้ากล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งเลยนะคะ แต่ได้ฟรีเป็นหนึ่งกล่องว่าปกติห้ากล่องมัน หนึ่งพันสามร้อย นะคะ แต่นี้ได้ฟรีเป็นหนึ่งกล่องเลยนะคะ แฟนทางบ้านก็สนใจก็ add เข้าไปที่ add ไลน์นะคะ ที่ป้าเพชซี่ขึ้นให้ให้ไว้ในสแกนได้เลยนะคะ คือสแกนได้เลยนะคะ สแกนตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกสแกนนะคะ ก็เข้าไป add ได้ที่ แอด Petssy Coffee นะคะ หรือว่าป้าเพชซี่ก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้หรือว่า first comment นะคะ ในเพจ Facebook ก็มีนะคะ ก็คือ Petssy Coffee หรือว่า Petssy Channel ได้หมดเลยนะคะ ก็มาค่ะ มากินไปด้วยกันนะคะแฟนทางบ้าน ร้อนๆเลยค่ะ แบบ มัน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 จะเหมือนอ่ะ ไม่รู้ว่าอ่าบางคนเขาก็ชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบนะแต่ว่าเพชซี่เนี่ยชอบมากเลยนะคะ มันมันกึดกึดกึดนะคะ ถ้าเกิดอ่าเหมือนเห็ดมันก็จะคล้ายๆเห็ดเห็ดเผิงไหมแต่อันนี้มันจะแข็งกว่านะคะ อืม กึดกึดกึดนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ แม่ป้าเพชซี่เวลาเขานั่นเขาชอบ เอาผ้าขาวห่อ ไม่รู้ทำไมค่ะป้าเพชซี่จะไม่ห่อนะคะ ขวางเหลือเกินเลย <laughs> ถ้าไม่อยากให้เผ็ดมากนะคะแจ่วพริกสดเนี่ย ถ้าใส่หอมแดงเยอะๆ เพราะหอมแดงมันจะทำให้หวานออกหวานนิดนึง หวานแบบธรรมชาตินะคะ หืม กระเจี๊ยบอ่อนดีมากเลยค่ะ อร่อยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ เอามาแกงแบบนี้ ปกติเรามีแต่เอาไปต้มจืดเนาะ หรือไม่ก็เอาไปผัด ลองนะคะ ลอง ลองดูค่ะแฟนทางบ้าน อันนี้ ปลา ปลาช่อนแดดเดียว กระโดนก็อ่อนๆดีค่ะ กินกับป่นอร่อยค่ะ ผักกระโดน ป่นกบป่นปลาได้หมดค่ะ ดอกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่อนดีมากเลยค่ะ ได้มาใหม่ค่ะไส้ไม่ดำ ลื่นดีอะ เสียอย่างเดียวไม่ได้ใส่ชะอมค่ะ เขี่ยวผักขึ้นมา กินก็กลัว กลัวก้างค่ะ กินปลาไม่ค่อยเก่งนะคะป้าเพชชี่ อย่ามองอะกินเก่งอะ เมนูปลา เพราะว่าเขา เขาเคลียร์ก้างเก่ง แต่ป้าไม่ค่อยเก่งอะ น้ำเหนียวดีมาก เพราะว่ากระเจี๊ยบด้วย มันยังร้อนอยู่เลยนะคะเนี่ย ขนาดกินมาตั้งนานค่ะ ลองทำกินดูนะคะ แฟนทางบ้านแนะนำเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยนะคะ แนะนำเลย อร่อยจริงๆค่ะ กินกับข้าวสวยก็จะเข้ากันนะเนี่ย เปลี่ยนจากต้มจืด ผัดใส่ผัก เมนูผัดมาเป็นแกงเปิดดูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชชี่ก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย